โครงงาน PBL ของเรานะคะ จะเกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนสูตรขนมไทยให้ดีต่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ โดยสูตรขนมไทยที่เราเลือกก็คือเป็นบัวลอยค่ะ ประโยชน์ที่ได้นะคะ เราจะได้ทั้งวิตามิน แล้วก็ได้ไฟเบอร์จากตัวผลไม้ที่เราผสมเข้าไปในเนื้อของบัวลอยค่ะ
วิธีการแก้ไขปัญหาทำยังไงคะ
ค่ะก็สำหรับวิธีการแก้ปัญหาเนาะพี่ก็มีการหาวัตถุดิบที่มันดีต่อสุขภาพมากขึ้น เช่นหญ้าหวาน
โครงงานประดิษฐ์กระเป๋าใสจัดของให้เป็นระเบียบนะทำไมพี่ถึงทำโครงงานนี้หรือว่าจุดประสงค์ในการทำงานนี้ก็เพราะว่า พี่อ่ะเป็นคนที่ทำงานของหายบ่อยมาก เพราะการที่สมมุติเราของหายอ่ะเราก็จะไปกังวลเรื่องของเราหายมากกว่าการเรียน
Is your prototype and test?
Which provide knowledge to grade nine students, and we test it with our target group, that is grade nine students. Yeah, and our prototype is about like math and science.
สรุปผลจากการทำ
ก็สรุปก็คืออ่าฉนวนกันความร้อนของพี่เนี่ยก็คืออันนี้ก็สามารถกันความร้อนกันความร้อนได้ แล้วก็ไฟเนี่ยที่โดนตัวฉนวนเนี่ยมันไม่ลาม
ก็อยากจะทำในเรื่องที่เราสนใจมากๆเลย เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นงานที่ดีแล้วก็ให้ความรู้กับเราด้วยค่ะ
ก็คือชอบไปดูเครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะ
ตอนที่เดินเข้ามาก็รู้สึกตกใจนิดนึง เพราะว่าดูไม่ค่อยตอนแรกก็ไม่ค่อยคาดหวังอะไรมาก แต่ว่าแบบพอเดินเข้ามาก็รู้สึกแบบ รู้สึกว่ามันอลังการกว่าที่ตัวเองคิดค่ะ
หนูไป ได้ของกินมาค่ะ สนุกค่ะ ค่ะ วันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ได้ทั้งของกินแล้วก็ได้ความรู้มาเต็มเลยค่ะ
วันนี้ก็สนุกค่ะ เพราะว่าหนูได้ไปสัมภาษณ์ในการทำเคสโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ได้ลองชิมสปาเกตตี้จากน้ำมันถั่วเขียวด้วยค่ะ
ก็ได้รู้ประโยชน์ของแบบพวกน้ำมันถั่วเขียวได้กินสปาเกตตี้ด้วยค่ะ
เอิ่มได้ได้รู้เกี่ยวกับการว่าไม่อยากให้บูลลี่คนอื่น แล้วก็สนุกมากๆที่ได้มาเงินนาน เพราะว่าแบบ สบายมาก
อยากทำโครงงาน PBL ค่ะ เย้